สวัสดีครับแฟนเพจเครื่องรางสยามตามรอยตำนานทุกท่านครับในวันนี้ผมเนี่ยจะมารีวิวการผ่าตะกรุดพิสมรใบลานนะครับหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับซึ่ง ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากพี่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ได้ส่งตะกรุดมาเนี่ยออกมารับรองกับเราแล้วปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับในเมื่อไม่ผ่านเสร็จเนี่ยพี่เขาก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยตะกรุดดอกนี้ดูจากภาพถ่ายจัดมากส่วนภาพถ่ายนั้นเนี่ยจะจัดจ้านแค่ไหนนะครับดูตามภาพนี้ได้เลยนะครับผม 5 4 3 2 1นะครับก็ตามภาพได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าหน้าตาของตะกรุดเป็นแบบนี้นะครับแต่งสีภาพเนี่ยใช้ Photoshop ออกมาเนี่ยถ้าซื้อขายผ่านภาพถ่ายยังไงก็โดนนะครับแล้วหลังจากที่ได้รับการเซอร์แล้วจากตัวจริงแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อไม่ผ่านการรับรองนะครับ พี่ชายท่านนี้ก็เลยบอกว่าถ้างั้นให้ผมเนี่ยเอามาผ่าเพื่อให้เผยแผ่เป็นวิทยาทานให้กับสมาชิกภายในเพจนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เชิญดูได้ แบบเดิมฮะ ของเก๊นะครับจะไม่คงทน ต่อการพิสูจน์นะครับ นี่เริ่มแล้วนะครับ ลักษณะการผ่าของเรานี่ ผ่าแงะออกมาดูซิว่าข้างในเป็นอะไร นะครับข้างในใบลาน ทำมาค่อนข้างเก่าครับ เชือกแบบนี้มันก็เป็นเชือกใหม่นะครับของยุคนี้เนี่ยแหละนะฮะแต่ว่าเขาเอามาทำให้เก่าเนี่ยโดยการแช่น้ำมันก๊าซ นะครับแช่น้ำมันก๊าซนะครับเพื่อให้เชือกมันเปื่อย เนี่ยเพื่อให้เชือกมันเปื่อยแค่นั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีอะไร นะครับ อยากจะรู้นะฮะว่า หลังจากที่คลี่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มันคืออะไรยังไง นะครับ ฝุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะ หลังจากที่คลี่ออกมาก็ไม่มีอะไรหรอกครับ นะฮะดูนะฮะ ไม่ได้มีอะไรฮะก็เป็นแค่ ใบมะพร้าวธรรมดาเดี๋ยวกล้องซูมใกล้ๆเลยฮะ ดูดีๆนะฮะไม่ได้มีอักขระนะครับไม่ได้มีอะไรเลย นะครับเป็นแค่ใบไม้เนี่ย เหมือนก็เป็นใบมะพร้าวใบอะไรเนี่ยนะครับ ดังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับหลังจากที่คลี่ออกมาแล้วเนี่ย พิสมรใบลานเนี่ย ปกติแล้วถ้าเป็นของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย เมื่อคลี่ออกมาเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยจะจานอักขระยันเอาไว้อักขระบาลีนะครับจานพระคาถาจานอักขระจานยันเอาไว้ในนี้ด้วยดินสอนะฮะแต่อันเนี้ยปรากฏว่าพอผ่าออกมาเนี่ยเป็นแค่ใบลานธรรมดาเนี่ยนะฮะ ใบอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะฮะเนี่ยคลี่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวกล้องซูมให้ชัดๆอีกทีนึงก็ได้ฮะเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะไล่ไปเลยฮะตามยาว นะฮะ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นอักขระอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ สรุปว่าการซื้อขายของผ่านรูปถ่ายเนี่ยนะครับมันอันตรายมากถ้าเราไม่ชำนาญกันจริงๆเนี่ยนะครับ เขาแต่งภาพด้วย Photoshop โอ้โหแต่งภาพมาจัดแต่งภาพมาสวยนะครับเมื่อมาดูของจริงแล้วเป็นไงฮะปรากฏว่ามันเก๊นะครับของบางอย่างเนี่ยผมจะบอกให้เลยนะว่า มันแท้ในภาพถ่ายแต่พอมาเจอตัวจริงเนี่ยมันเก๊เลยและสิ่งที่ผมอยากจะบอกเสียเหลือเกินตอนนี้เลยนะฮะว่าตะกรุดดอกเนี้ย เจ้าของเนี่ยเคยเอาไปส่งงานประกวดแล้วกรรมการเนี่ยรับมาแล้ว2งานด้วยรับมาแล้ว2งานด้วยนะครับแล้วเป็นไงฮะปรากฏว่าผ่าออกมาแล้วมันก็ไม่มีอะไรอย่างที่เห็น เชือกก็เป็นเชือกใหม่ๆเอามาทำให้เก่าใบลานคลี่ออกมาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ของแค่ผ่านงานมาเนี่ยนะครับ อย่าไปเชื่อมั่น เต็ม 100% ทุกอย่างเนี่ยมันต้องพิสูจน์นะครับต้องผ่านการพิสูจน์เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า พิสมรใบลานนะครับตามภาพที่มันเก่าๆจัดๆผ่ามามันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ฝากไว้เป็น อุทาหรณ์เตือนใจสำหรับพี่น้องสมาชิกที่ชอบซื้อขายผ่านรูปถ่ายด้วยนะครับรูปถ่ายนี่โคตรมันเลยนะฮะแต่พอมาดูตัวจริงเนี่ยเป็นไงฮะ คนละเรื่องกับภาพถ่ายเลยฝากไว้นิดนึง ดูภาพถ่ายแล้วเนี่ยต้องมาพิจารณาจากตัวจริงด้วยผมจะพูดเสมอว่าการซื้อเครื่องรางผ่านเว็บไซต์ผ่านเพจผ่าน Facebook ผ่านอะไรต่างๆเนี่ยเครื่องรางไม่ได้จบ